มาในเมืองขยับเข้ามากันหน่อยนะฮะผู้ประกอบการร้านค้าได้รับผลกระทบอย่างหนัก แม้ว่าจะเตรียมรับมือแล้วก็ตามแต่ว่าไม่คิดว่ามวลน้ำเนี่ยมันจะรุนแรงขนาดนี้เราไปติดตามความคืบหน้ามวลน้ำที่ยังคงค้างอยู่แม้ว่าจะลดลงไปแล้วในเมืองเชียงใหม่ติดตามพร้อมกันกับรายงานจากคุณรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์ครับ
ผู้ประกอบการร้านค้าย่านเชียงใหม่ไนท์บาซาร์พื้นที่เศรษฐกิจใจกลางเมืองเชียงใหม่เร่งทำความสะอาดร้านเปิดขายสินค้าตามปกติหลังน้ำลดลงบางร้านนำเฟอร์นิเจอร์มาตากแดดหลังจมน้ำมาหลายวันขณะที่บางร้านต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำออกจากชั้นใต้ดินซึ่งถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรเพื่อให้ร้านกลับคืนสภาพปกติเร็วที่สุด เชียงใหม่ไนท์บาซาร์ระดับน้ำลดลงแล้วนะครับแต่พ่อค้าแม่ค้าก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาขายของได้ตามปกติเพราะว่าต้องฟื้นฟูพื้นที่อย่างที่เห็นผู้ประกอบการที่นี่บอกว่าไม่รู้ว่าจะกลับมาขายได้อีกเมื่อไหร่เพราะเงินที่ลงทุนไปหายไปกับสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้ นางสาววราพรนวพันธ์พงศ์แม่ค้าขายกระเป๋าเดินทางเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือบอกว่าแม้จะพยายามเก็บสิ่งของหนีน้ำท่วมขึ้นที่สูงแล้วแต่กระแสน้ำรุนแรงซัดชั้นวางกระเป๋าจนเสียหายสินค้าตกลงมาแช่น้ำแทบทุกชิ้นกลายเป็นของชำรุดต้องยอมขายขาดทุนหรืออาจจะขายไม่ได้เลยทำให้เธอและครอบครัวต้องสูญเงินไปหลักแสนบาทอย่างน่าเศร้าใจ
เฝ้าอยู่สามวันตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่ เช้าแล้วก็จนดึกทุกวัน
ดูระดับน้ำ
ใช่
อืม
ทุกทุกวัน
แล้วพอเห็นสภาพในร้านแล้วเป็นไง
เขาสุดค่ะ
เข้าใจครับเป็นแสนเลยเหรอ
หลักหลายแสนค่ะหลายแสน
คือเปิดแล้วใจหายเลย
เปิดขึ้นมาก็คือน้ำมันมันออกมาแล้วอะเราก็ยังไม่รู้ว่าสามารถจะเปิดเปิดได้เมื่อไหร่ แล้วของที่เสียไปก็ เราก็ เราก็บางบางอย่างเราก็ยังพูดตรงๆก็คือ หมุนอะเงินหมุนเนาะต้องขายแล้วก็ทยอยส่งเจ้าของที่เราสั่งของมาอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนจุดที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักก็คือตลาดชั้นใต้ดินซึ่งตอนนี้ยังคงมีน้ำท่วมขังสูงกว่าหนึ่งเมตรผู้ประกอบการร้านค้าต้องช่วยเหลือตัวเองหาเครื่องสูบน้ำเพื่อจัดการพื้นที่โดยวางแผนสูบน้ำไปยังคลองแม่ข่าด้านหลังตลาดไนท์บาซาร์เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบน้ำท่วมขังบนผิวการจราจรของตลาด แม้ระดับน้ำเมืองเชียงใหม่จะลดลงหลายจุดแล้วแต่ที่ถนนช้างคลานพื้นที่เศรษฐกิจอีกหนึ่งจุดมีระดับน้ำท่วมขัง สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรรถทุกชนิดสัญจรผ่านไปมาได้แต่ขับขี่ด้วยความยากลำบากและชุมชนที่อยู่ติดริมน้ำปิงก็ยังคงมีระดับน้ำท่วมสูงอยู่ซึ่งคาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันระดับน้ำจะลดลงต่อเนื่องและเข้าสู่ภาวะปกติ โดยทางเทศบาลนครเชียงใหม่มีแผนฟื้นฟูพื้นที่ แต่เรื่องการเยียวยาช่วยเหลือพื้นที่เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบยังเป็นเรื่องที่ชาวบ้านและผู้ประกอบการต้องช่วยเหลือตัวเองขั้นต้นไปก่อน เอกมลศิลาโรจน์ถ่ายภาพ รัชตะไทยตระกูลพาณิชย์ สำนักข่าววันนิวส์รายงาน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ